ไฮไลท์วันนี้นะครับอยู่กับรถสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันที่ราคาดีมากๆครับคุณผู้ชมราคาถูกที่สุดในตัวโฉม new แล้วนะครับสำหรับตัว Toyota Camry 2.0G คันนี้ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะครับเสนอขายแค่ 679,000 ครับคุณผู้ชมผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยนะอยู่ที่เดือนละ 12,000 นะครับท่านใดสนใจคันนี้นะดูคลิปต่อกันได้ยาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับออปชั่นทั้งภายในภายนอกรอบคันกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป camry มือ2นะครับอยู่กับรถผู้บริหารอีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชมคันนี้ราคาดีสุดๆนะ Toyota Camry 2.0G นะครับปี 2018.19 ครับคุณผู้ชมไมล์ใช้งาน 140,000 โลนะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยอยู่ที่เดือนละ 12,000 นะฮะประมาณไม่ถึง 12,000 ประมาณ 11,500 ประมาณนี้นะครับราคาเสนอขายเบาๆครับคุณผู้ชมถูกที่สุดในโฉมนิวแล้วนะครับ 679,000 ราคาโคตรคุ้มเลยครับคุณผู้ชมนะฮะคันนี้เนี่ยลดลงมาจาก 729 นะครับเหลือแค่ 679,000 นะครับลดลงมาประมาณ 50,000 บาทเลยนะจากราคา 729,000 นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคุณผู้ชมนะครับผมจะประจำการอยู่ที่นี่นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพครับคุณผู้ชมสามารถเข้ามารับชมตัวจริงได้เลยหรือมาทดลองขับได้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาที่ TOPPRP92 ก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะครับเพชรยนต์นะครับยังการันตีรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะด้วยรางวัล 2 รางวัลนะครับหนึ่งเลยนะครับรางวัลอันดับ 1 ของประเทศนะครับ Champion of the Year Campaign รถโดนใจจากธนาคารธนชาตินะครับและอีกรางวัลหนึ่งนะฮะรางวัล Best Performance นะครับปีล่าสุดครับคุณผู้ชม 2 รางวัลนี้เนี่ยเพิ่งรับมานะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถของเราที่จอดเรียงรายกันอยู่นะครับกว่า 400 คันเนี่ยนะคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับไม่มีเอาเกรด B เกรด B เกรด B เกรด C มาขายนะครับ มาเรามาโฟกัสกันที่คันนี้ครับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับท่านใดที่หาไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะครับและโครงสร้างสภาพเกรด A ครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับคันนี้ตรวจรถให้ 274 จุดครับคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รถที่ มีคุณภาพเอาไปใช้งาน 10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับ และเรานะครับยังมีประกันฉุกเฉินแถมไปให้ด้วยนะ1 ปีนะครับบริการรถสไลด์ 24 ชั่วโมงนะเวลารถน้ำมันหมดหรือว่ารถเสียบนทางด่วนนะครับสามารถเรียกรถสไลด์ได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงออปชั่นจากภายนอกกันก่อนนะครับคันนี้เหลี่ยมสันตัวรถค่อนข้างสวยเลยนะได้เป็นสีบลอนด์คันนี้นะครับปี 18.19 ครับคุณผู้ชมนะฮะป้ายทะเบียน4ขส1089นะครับแคปไว้ได้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับได้มาเป็นไฟ projector lens นะโคมไฟสวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมมีไฟ daytime running light มาให้นะฮะเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับคันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโฉม New นะฮะ New Camry 2.0G ปี 18 นะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาตัดสลับกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้สวยงามสุดๆเลยนะครับนะโครงสร้างสภาพเกรด A นะครับเพชรยนต์คัดมาขายเรียบร้อยแล้วนะดูเหลี่ยมสันเขาได้เลยนะฮะนี่ นะไม่มีรอยขีดขู่แต่อย่างใดนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน 100% นะครับ นี่ครับ ตัวล้อนะครับยังได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับยางบริดสโตนมาแบบนี้ฮะชมราคาดีมากๆครับคันนี้ 679,000 นะครับ โช้คอัพเดิมจากโรงงานนะมีรอย mark QC มาให้ด้วยนะครับแสดงว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับนะปรับสภาพพร้อมขายมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว 2.0G สีบลอนด์คันนี้นะ สวยงามเลยนะครับกระจกพับข้างเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้และยังมีระบบเซ็นเซอร์ blind spot มาให้นะครับเซ็นเซอร์การออกนอกเลนนะครับนะเซ็นเซอร์มุมอับต่างๆนะเวลารถยนต์เนี่ยแซงเข้ามาด้านหลังนะครับระบบเซ็นเซอร์ก็จะเตือนนะครับความปลอดภัยสูงครับคุณผู้ชมคันนี้แอร์แบ็กให้มา7ใบนะฮะจัดไปล้นๆเลยนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันครับคุณผู้ชมนะเหลี่ยมสันตรงกระจกเนี่ยยังตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมลากยาวมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวด้านบนนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับไม่มีรอยบุบใดๆนะสามารถดูได้เลยไปพร้อมกันนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะออกรถได้นะครับทุกจังหวัดเลยเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้หรือท่านใดที่จะซื้อสดนะฮะเรามีบริการจัดโอนจัดซื้อนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะรอรับเล่มภายใน 7-15 วันได้เลยนะครับถือว่าเดินเรื่องไวมากๆเลยนะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมครับคุณผู้ชมนะฮะระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันด้วยนะ ฮะ ด้านหลังไฟท้ายเป็นไฟ Full LED Light Guiding แบบนี้นะครับโฉบเฉี่ยวมากๆเลยสำหรับโฉมนี้นะครับนะในราคา 679,000 ครับคุณผู้ชมนะฮะสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคานะครับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะด้านหลังนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับกล้องหลังกล้องถอยมีมาให้ครับ นี่นะครับกล้องหลังกล้องถอยเซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะครับตัว 2.0G นะครับออปชั่นก็ค่อนข้างล้นอยู่แล้วนะฮะ ใครที่หา 2.0G อยู่นะครับคันนี้บอกเลยนะคุ้มค่าครับนะเอาออกไปใช้งานกันได้นะครับบนท้องถนนนะฮะโคมไฟท้ายใสๆสวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมไม่มีรอยแตกลายงาใดๆเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดท้ายให้ดูกันนะครับดูตัวโครงสร้างนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ นี่ครับภายในนะยังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับที่เก็บของที่เก็บสัมภาระนะค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับสำหรับรถ D segment ขนาดใหญ่นะฮะรถสไตล์ผู้บริหาร นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความสะดวกสบายนะใครที่หารถสักคันนะที่ขับขี่นุ่มๆนะครับช่วงล่างดีนะครับเป็นช่วงล่างใหม่ด้วยนะเป็นโฉม TNGA แพลตฟอร์มโฉมแรกนะครับ ให้การขับขี่เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงล่างเขาเนี่ยเป็นปีกนกอิสระครับคุณผู้ชมนะฮะการขับขี่เกาะท้องถนนนะขับขี่นิ่มๆครับ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับนั่งสะดวกสบายเลยสำหรับตัว Camry คันนี้ครับ น็อตไม่มีขันไขขยับนะคุณผู้ชมนะฮะโครงสร้างสภาพเกรด A อยู่เดิมแบบนี้ครับนะไฟท้ายไฟเดิมนะครับไทโคอิโตะนะ ตัวเหลี่ยมสันฝากระโปรงด้านหลังนะครับก็ไม่มีผิดรูปแต่อย่างใดนะครับคันนี้ไม่เคยตีลังกามาแน่นอนนะครับตัวรอยคราบน้ำฝนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเช็ดถูทำความสะอาดออกให้ทั้งหมด นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะรถที่เพชรยนต์เราคัดคุณภาพเกรด A มาแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยเคยพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะครับดูกันตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่ฮะรอยสปอตเม็ดอาร์คเรียงรายมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับมั่นใจได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนไม่เคยทำสีกับสีมานะครับนี่ฮะ ชนข้างแถข้างก็ไม่เคยนะคุณผู้ชมถ้าชนมาเนี่ยตัวสปอตเม็ดอาร์ครอยตรงนี้เนี่ยจะผิดรูปเลย นะครับโครงสร้างเกรด A ดีมากๆครับคุณผู้ชม อ่ะแย้มให้ดูภายในกันนิดนึงนะฮะภายในค่อนข้างหรูหรานะครับได้มาเป็นโทนดำแบบนี้ นะใครที่ชอบสีดำภายในนะครับคันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะฮะนี่ครับโครงสร้างสภาพเกรด A น็อตอยู่เดิมๆไม่เคยขันไขขยับไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะดูได้เลยนะครับสติ๊กเกอร์บอกลมยางอยู่เดิมแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่น็อตไม่เคยขันไขขยับทุกจุด นะครับมั่นใจในเรื่องโครงสร้างของเราได้เลยนะครับเพชรยนต์เราไม่มีเอารถดัดแปลงมาขายนะฮะเพราะว่า มันจะเสียชื่อเสียงขององค์กรเรานะครับเราไม่ทำอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับน็อตเสาบีไม่เคยขันไขขยับครับคุณผู้ชม นะอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะสวยงามตรงโครงสร้างประตูนะครับ อยู่แบบเดิมทุกจุดนะรอยสปอตเม็ดอาร์คยังเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนครับคุณผู้ชมคันนี้เป็นรถ D segment สไตล์ผู้บริหารนะครับขับขี่สะดวกสบายอยู่แล้วและราคาก็คุ้มค่าด้วยนะครับคันที่แล้วเนี่ยผมขายไป 729นะนี่ฮะ ดูได้เลยนะครับราคานะ679นะครับลดลงมาจาก699นะครับคันนี้เนี่ยราคาดีที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะไมล์ใช้งาน 140,000 โลนะฮะสำหรับตัว 2.0G คันนี้นะครับโฉม new นี่ด้านหลังยังให้แอร์มาด้วยนะเดี๋ยวฟังก์ชันเดี๋ยวผมมาพูดกันนะครับสำหรับตัวฟังก์ชันภายในรถนะ ฮะพาชมโครงสร้างกันก่อนนะครับ มาที่ประตูบานนี้กันบ้าง นะดูรอย spot เม็ดอาร์คกันหน่อยนะครับโอ้ดึงยากนิดนึงนะฮะ นี่ครับ นะเม็ดเรียงรายแบบนี้ครับคุณผู้ชม spot เม็ดอาร์คเข้มๆให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับมั่นใจได้เลยในเรื่องโครงสร้างนะเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่รถ D segment นะครับภายในกว้างๆนะด้านหลังเนี่ยกว้างๆนะครับเพราะว่า Camry เนี่ยตัว legroom เขาจะกว้างอยู่แล้วนั่งสะดวกสบายนะครับ นะได้มันเป็นเบาะหนังด้วยนะครับตัวด้านหลังเนี่ยยังมีม่านเปิดปิดแบบ manual ได้ด้วยนะครับม่านไฟฟ้าก็มีนะด้านหลังนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้า นะฮะ ควบคุม control ได้เลยนะครับ มาต่อไปนะครับนี่ครับ โครงสร้างสภาพเกรด A นะคุณผู้ชม นะครับสีบลอนด์คันนี้ฮะราคาดีที่สุดแล้ว 679,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 นะตีไปอ่ะตีบวกประกันเข้าไปอีกนะประมาณ 12,000 นะครับ นี่ครับตัวน็อตไม่เคยขันไขขยับนะคุณผู้ชม นะฮะแผ่นเพลทยังอยู่เดิมๆชัดๆแบบนี้เลยเดือนธันวานะครับนี่เดือนธันวาปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะรถคันนี้ออกมาใช้เดือนปลายปีนะปลายปี 18 นะครับ เลขตัวรถเลขตัวเครื่องนะฮะตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคุณผู้ชมนะครับเอาป้ายทะเบียนไป เช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับเลขไมล์เนี่ยไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับนี่ครับน็อตไม่เคยขันไขขยับนะนี่ภายในสวยๆนะฮะ โอ้โหคันนี้เนียนกริบเลยคุณผู้ชมนะฮะ โครงสร้างตรงประตู รอย spot เม็ดอาร์คอยู่เดิมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะเสนอขายราคาเบามากครับคุณผู้ชม 679,000 ต้องรีบกันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับราคาดีขนาดนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนเพราะว่า Camry รุ่นตัว New เนี่ยปรับราคาลงนะครับคันละ30,000นะคันละ 30,000 ตีไป 30,000 แล้วก็มี 40,000 ก็มีนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเหลือคันสุดท้ายแล้วที่ราคาถูกขนาดนี้ 679,000 จำป้ายทะเบียนไว้เลยนะครับ4ขส1089 นะ ฮะเดี๋ยวภายนอกเนี่ยต้องทำความสะอาดล้างให้ใหม่นะครับเพราะว่า รถเนี่ยโดนฝนมานะครับ ก็จะมีรอยคราบต่างๆนิดนึงนะครับ นี่ฮะ เบาะนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับคุณผู้ชม นะฮะปรับระดับได้8ทิศทางมีที่ดันหลังให้ด้วยนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ฮะสวยงามสำหรับตัวภายในนะครับปุ่ม Push Start มีมาให้ครับ Traction Control การลื่นการถลายนะครับ Auto Start Stop มีมาให้ครับเปิดฝาท้ายมีมาให้แล้วก็เปิดฝาน้ำมันนะครับมีมาให้ทั้งหมดนะฮะและนี่ครับ ออโต้นะครับออโต้ทั้ง4บานเลยนะสำหรับกระจกเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับออโต้4บาน และตรงนี้ยังปรับระดับนะฮะปรับให้กระจกมองข้างเนี่ยเป็นออโต้ได้ด้วยนะฮะมีปุ่ม memory เบาะให้2จุดนะครับตรงฐานเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะให้ความหรูหราเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ยังได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อม cruise control แบบนี้ครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ขออนุญาตเข้ามานั่งภายในนะฮะอันนี้เหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start ตรงนี้ นี่ตรงนี้ สตาร์ทเดินเครื่องนิ่งๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัว 2.0G คันนี้นะและได้เป็นรถ D segment สไตล์ผู้บริหารไปนะครับเป็นรถมือเดียวปลดระวางนะครับ ไมล์ใช้งานเนี่ยไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับ 149,000 โลนะคุณผู้ชมนะครับ และนี่ครับยังมีแผง control ตรงจอให้ด้วยนะตรงนี้นะครับสั่งการด้วยเสียงได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตลดแอร์นิดนึงนะฮะ โอเคนี่ครับตัวจอเครื่องเสียงยังเป็นจอ touch screen นะครับสามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้นะครับต่อบลูทูธได้รองรับ Apple CarPlay รองรับ Auto Android นะครับได้หมดเลยสำหรับตัวนี้นะครับและนี่ฮะ สามารถใส่เกียร์ R นะมีกล้องหลังกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับปรับระดับได้นะครับนี่ใกล้ไกลนะแล้วก็มีเส้นเซ็นเซอร์กะระยะให้นะฮะระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ครับคุณผู้ชม นะฮะถือว่าอำนวยความสะดวกเรื่องความสะดวกสบายนะครับแอร์เป็นแอร์ระบบ Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะ ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะฮะ และตัวแผงตรงคอนโซลตรงกลางนะครับนี่ สามารถชาร์จมือถือไร้สายได้ตรงนี้ นะครับและตรงนี้ยังมีรูเสียบนะฮะ power outlet ให้และรูเสียบชาร์จ USB มาให้ตรงนี้ 1 จุดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชมภายในค่อนข้างหรูหรานะครับใส่แก้วได้2ใบนะฮะตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับเบรกโฮมีมาให้นะตกแต่งด้วยสีดำเป็น black แบบนี้ไฟ ambient light มีมาให้ตรงนี้ครับนะและตรงนี้คอนโซลตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกด้านบนยังเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้นะครับแผงควบคุมไฟอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม และตรงนี้ ใส่ แว่นได้อีกนะครับแอร์แบ็กให้มา7ใบจุกๆนะระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับนี่มีกระจกให้นะแล้วก็มีไฟให้ด้วย นะครับ คันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะคุณผู้ชมนะราคาเนี่ยจะเท่า Civic อยู่แล้วนะครับนะ 679,000 เท่านั้นครับคุณผู้ชมไฟ ambient light ด้านล่างก็มีนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าอีกนะครับ คันนี้บอกเลยนะฮะใครที่หาอยู่รถ segment ผู้บริหาร เอาไปใช้งานกันนะครับภายในครอบครัวนะสำหรับพาคนในครอบครัวไปเที่ยวนะครับ นั่งข้างหลังเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับด้านหลังให้แอร์มา2จุดครับคุณผู้ชม และรูเสียบชาร์จ USB มาให้2จุดนะครับด้านหลังมาเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะ legroom กว้างๆนะครับนั่งสะดวกสบายนะตัว Camry เนี่ยนะครับขับขี่ นิ่มๆเลยนะฮะ ด้านบนนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคานะครับเรทผ่อนก็อยู่ที่ 12,000 นะครับท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาที่ TOPPRP92 ก็ได้ติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนจอง 5,000 บาทนะครับผมล็อกรถไว้ให้เลยเงินจองเนี่ยไม่มียึดนะครับนะ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะครับเสียค่าเงินล็อกรถไว้ก่อนเท่านั้นวันมารับรถเนี่ยผมคืนให้ นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคานะสำหรับคันนี้ในราคา 679,000 นะครับท่านใดอยากได้นะติดต่อเข้ามาได้เลยรีบหน่อยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยดีจริงๆนะฮะ พาไปชมตัวเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็ 2.0 ลิตรนะฮะสำหรับตัว Camry 2.0G คันนี้ และนี่ฮะ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ เดินเครื่องมานิ่งๆเงียบๆครับคุณผู้ชมได้เป็นเครื่องยนต์ Toyota VVTi W นะครับเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะเครื่องยนต์เบนซินนะครับกำลังแรงม้าเขาสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Camry คันนี้ครับแล้วก็ขับขี่ทางไกลต่างๆถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 17 กิโลต่อลิตรนะครับ Toyota เขาเคลมเข้ามานะฮะ ตัวเบ้าโช้ค นะสปอตเมนาต่างๆก็สวยงามนะครับยังมีให้เห็นแบบนี้แสดงว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับตัวคานหน้ายังอยู่เดิมแบบนี้ไม่มีพ่นสีทับแน่นอนนะครับคานหน้าไม่มีเสียรูปลักษณ์แต่อย่างใดนะนี่คานหน้าอยู่ใต้นี้พลาสติกคลุมอยู่นะครับตัวพลาสติกก็อยู่เดิมแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะตัวด้านข้างก็อยู่สภาพเดิมครับ เบ้าโช้คต่างๆตัวน็อตนะไม่เคยขันไขขยับนะคุณผู้ชมเครื่องยังไม่เคยยกมานะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดแต่อย่างใดดู mark จากศูนย์นะครับแสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนี่ mark สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองพวกนี้นะครับมั่นใจได้ว่ารถคุณภาพแน่นอนครับคุณผู้ชมคันนี้ออกไปใช้งานกันได้ยาวๆ นะครับในราคา 679,000 ราคาโคตรดีเลยคุณผู้ชม นะฮะ และในตัวรถ D segment เนี่ยตัวฝากระโปรงหน้านะครับเขาจะให้เป็นโช้คค้ำมาแบบนี้นะในรถราคาสูงๆนะ มือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ล้านกว่านะสำหรับคันนี้นะครับลดลงมาเนี่ย ถือว่าเกิน 50% นะครับ ถือว่าราคาดีนะ ตัวน็อตไม่เคยขันไขขยับครับคุณผู้ชม รอยสปอตแมนาร์คฝากระโปรงหน้าอยู่เดิมๆแบบนี้นะฮะ เดิมทุกจุดนะครับ ตัวรอนฝากระโปรงไม่มีเสียผิดรูปแต่อย่างใดนะดูได้เลยสติกเกอร์บอกคำเตือนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศอยู่ครมสวยแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ ฝากระโปรงหน้าเดิมแน่นอนนะครับตัว ฉนวนกันความร้อนตรงนี้เนี่ยยังอยู่เดิมใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห คันนี้บอกเลยนะครับ เนียนกริบ ถือว่าโครงสร้างเกรด A นะครับ ที่เพชรยนต์คัดมาขายเนี่ย คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดด้วยและได้ segment รถผู้บริหารนั่งสะดวกสบายนะครับ ช่วงล่างยังเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ทั้งภายในภายนอก เป็นโฉม TNGA แพลตฟอร์มนะครับ ตัวรุ่นแรกนะครับ ที่เขาเอาไปใส่ใน Camry ตัวใหม่ๆ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ อันนู้นเป็น รู้สึกจะ gen ต่อไป gen 2นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นโฉมแรกนะที่เป็น TNGA นะครับ ภายในเนี่ยเสียงรบกวนจากด้านนอกเขาจะไม่เข้าไปเลยนะ ค่อนข้างเงียบ สำหรับตัว New คันนี้นะครับ ใครที่หาโฉมนี้อยู่นะครับ มีเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ ราคาดีด้วย 679,000 ผ่อนฟรีดาวน์นะครับ ในกรณีฟรีดาวน์ 12,000 บาทนะฮะหรือท่านใดที่อยากดาวน์เข้ามาลดเงินผ่อนนะครับ ก็ดาวน์เข้ามาได้นะครับ เราไม่มีปัญหานะ สามารถดาวน์เข้ามาได้เลยนะครับ ใครอยากผ่อนไม่เกินหมื่นดาวน์เข้ามาได้ครับคุณผู้ชม เรทดาวน์นะครับทักเข้ามาปรึกษาผมได้นะ เดี๋ยวผมจะคิดให้นะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ออกรถได้นะครับ อย่าลืมเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับ บริการรถสไลด์นะ ส่งตรงถึงบ้านให้คุณผู้ชมเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ผมเอามาถ่ายให้ผู้ชมดูกันว่าราคานี้เนี่ยคุ้มค่าดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมเรามีรถอยู่ในสต็อกกว่า 400 คันนะครับ ท่านใดที่สนใจรุ่นไหนสอบถามมาได้นะครับ รถครอบครัวเราก็มีนะ รถครอบครัวตัวคลอสก็มีเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยาริสตัวใหม่ๆก็มีนะครับ แอคคอร์ดเรายังว่างนะครับ เหลืออีกหนึ่งคันที่ผมเพิ่งลงไปในช่องนะ เพิ่งหลุดจองมานะครับ ตัว Accord นะราคาดีด้วยนะ รู้สึกจะ 599,000 และได้เป็นตัวท็อป คันนั้นก็ยังว่างนะครับ รถดี segment สไตล์ผู้บริหารนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ